ขออนุโมทนาขอบใจลูกหลานทุกคนที่มาร่วมด้วยช่วยกันทำ กิจกรรมมันงดงามกตัญญูรู้คุณกตเวทิตาตอบแทนคุณ ความงดงามอย่างนี้ ถ้ามนุษย์ไม่ทำก็ไม่รู้ว่าจะให้ใครทำ แล้วเพราะมนุษย์ทำเนี่ยมนุษย์จึงได้กลายเป็นมนุษย์ มนุษย์จึงได้กลับมาเป็นมนุษย์ สัตว์เดรัจฉานไม่มีสิทธิ์จะได้ทำหรือมีมันก็คงจะเป็นมนุษย์ชั้นต่ำเรียกว่ามนุษย์ไม่มีสติปัญญา เงินกิจกรรมอันงดงามทั้งหลายที่มนุษย์พึงกระทำศีลทานศีลสมาธิสติปัญญา กตัญญูรู้คุณกตเวทิตาตอบแทนคุณความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เมตตาการุณอนุเคราะห์เกื้อกูลทำหน้าที่ถูกต้องทำเรื่องดีๆไม่บกพร่องสิ่งเหล่านี้มันเป็นริ้วรอย ที่มนุษย์พึงกระทำ และก็สร้างเหตุปัจจัยแห่งความเป็นมนุษย์อย่างสืบเนื่องต่อเนื่องยาว ทุกภพทุกชาติไปแต่ถ้ามนุษย์ปฏิเสธกิจกรรมมนุษย์งามเหล่านี้ เราก็อาจจะมีสิทธิ์กลายเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรก หรือก็สัมภเวสีเพราะเหตุผลแห่งความที่เราปฏิเสธภาระกิจกรรมแห่งความเป็นมนุษย์ที่พึงกระทำเมื่อไม่ชอบกิจกรรมของมนุษย์ก็ไม่ควรจะได้อัตภาพมนุษย์ เพราะฉะนั้น กิจกรรมแห่งความเป็นมนุษย์เนี่ยพยายามสำเนียกสำนึกระลึกรู้และก็หาทางที่จะสั่งสมอบรมอยู่เนืองๆอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการภาวนาทานบริจาคทานรักษาศีล เรื่องภาวนาก็สำคัญ วันทั้งวันเราจะคร่ำวอดจมปลักอยู่กับอารมณ์รักโลภโกรธหลงจนทำให้จิตใจเราว้าวุ่นฟุ้งซ่านหงุดหงิดรำคาญนอนไม่ได้ดิ้นจนหนังกลับก็ยังนอนไม่หลับแต่ถ้าหากเมื่อใดที่เรารู้จักที่จะผูกใจไว้กับองค์ภาวนา ในทุกเวลาที่เราว่างเว้นจากการงาน หรือแม้กระทั่งเวลาทำการงานถ้าเมื่อไหร่ที่เราหยุดพัก ก็ ว่ามันเรื่อยเปื่อยไปนะโมพุทธายะนะมะพัทธะสัมมาอรหังหรือว่าอิติปิโสภควาพุทธังสรณังธัมมังสังฆังอะไรก็ ให้มันมีองคุณแห่งภาวนาเป็นอาหารของจิตอาหารของใจอยู่เนืองๆ ทีนี้ก็จะสำเร็จประโยชน์ต่อการงานที่เราจะกระทำจิตใจมันก็จะงดงามมีพลังเรียกว่ามีจิตตานุภาพ แต่ถ้าวันทั้งวันเราจมปลักอยู่กับรักโลภโกรธหลงและอารมณ์ไม่พึงปรารถนาจิตใจเราฟูเราฟองเราแฟบเราฟุ้งเรา วุ่นวายเราทุกข์ทรมาน ทีนี้ถึงคราวที่เราจะสงบบ้างมันไม่สงบแม้กระทั่งจะหลับมันก็ไม่หลับต้องอาศัยยานอนหลับ ลองภาวนาดูติดต่ออย่างต่อเนื่องสักสัปดาห์หนึ่งเราจะรู้ว่าโลก ใบนี้ทั้งใบมันเป็นของเราเป็นเรื่องส่วนตัวส่วนตัวที่เราจะอยู่กับมันได้อย่างสันติสุข ทำให้มันต่อเนื่องกิจกรรมทั้งหลายพฤติกรรมทั้งหลายที่มันเป็น คุณลักษณะพิเศษของความเป็นมนุษย์การศึกษาสั่งสมอบรมเจริญเรียนรู้สติปัญญาทำบุญคุณงามความดี บริจาคทานรักษาศีลแผ่เมตตาเจริญภาวนา ทำให้มันได้ทุกวัน ให้มันได้ทุกวันยืนเดินนั่งนอนในทุกอริยบทได้ยิ่งดีแล้วเราจะรู้ว่าการเป็นมนุษย์มันไม่ใช่ไร้ค่าอย่างที่คิดนะมีอะไรเยอะแยะที่มนุษย์อันมีศักยภาพพร้อมมูลที่พึงจะกระทำได้ มีอะไรเยอะแยะมากมายที่มนุษย์ที่แข็งแรงทั้งกายและใจ อันพึงจะอุปถัมภ์บำรุงอนุเคราะห์การุณและช่วยเหลือต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ผู้อ่อนแอ แต่ถ้าเราไม่ทำเราจะกลายเป็นสรรพสัตว์ผู้อ่อนแอทีนี้ก็ต้องนั่งเฝ้ารอแต่ให้ ฟ้าดินประทานพรเทวดาโปรดคนนู้นช่วยคนนี้ช่วย สุดท้ายเราจะกลายเป็นคนพิการ เนี่ยเมื่อพิการก็ไม่เหมาะสมที่จะอยู่ในอัตภาพมนุษย์แม้ปัจจุบันอยู่ก็อยู่แบบมนุษย์พิการอยู่แบบมนุษย์ที่ ไม่มีสติปัญญาไม่มีศักยภาพไม่มีความรู้ความสามารถเห็นดำรงตนอยู่ด้วยความเป็นมนุษย์ที่อับเฉา พระพุทธเจ้าเรียกมนุษย์เหล่านี้ว่าอัพภะบุรุษอัพภะบุคคล อัพภะสตรี คือมนุษย์บุรุษสตรีผู้เปล่าประโยชน์ผู้หาประโยชน์ไม่ได้ เป็นโมฆะบุรุษผู้หวังความปรารถนาอันสูงส่งกว่านั้นไม่ได้ งั้นไหนๆก็เกิดเป็นมนุษย์ทั้งทีก็พยายาม อะไรที่มันเป็นกิจกรรมพฤติกรรมที่จะนำพามาซึ่งคุณลักษณะแห่งความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ก็อย่าปฏิเสธที่จะกระทำวันนี้ท่านทั้งหลายก็มาทำกิจกรรม สร้างคุณลักษณะแห่งความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ก็ขออนุโมทนาขอขอบใจลูกหลานทุกคนที่กรุณาเมตตาอนุเคราะห์เกื้อกูล ต่อกิจกรรมอันงดงามซึ่งแสดงออกซึ่งความกตัญญูรู้คุณกตเวทิตาตอบแทนคุณต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ต้นแบบอันงดงามริ้วรอยอันสง่างามมีค่าอย่างเนี้ย เราไม่ใช่ได้กระทำแต่เพียงผู้เดียวฝ่ายเดียวควรจะผ่องถ่ายให้อนุชนคนชั้นหลังๆลูกหลานได้รับรู้เพื่อสืบทอดเจตนารมณ์แห่งคุณลักษณะของมนุษย์ที่ดี อันจะต้องกระทำกันต่อไปเพราะนี่คือ มรดกแห่งความเป็นมนุษย์ ยกเว้นว่าเราไม่ปรารถนาจะเป็นมนุษย์เราจะเป็นสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกาย สัมภเวสีผีสางนางไม้ก็สุดแท้แต่ มนุษย์ทำยังไงได้อย่างนั้นฝึกยังไงก็ได้อย่างนั้น สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายก็ฝึกได้ แต่มันฝึกได้เฉพาะอัตภาพ อัตลักษณะคุณลักษณะของมันมันทำได้แค่นั้นกายภาพของมันทำได้แค่นั้นไม่สามารถพัฒนาได้สูงกว่านั้นแต่มนุษย์นี่มันได้สูงส่ง เป็นพรหมก็ได้เป็นมารก็ได้เป็นยักษ์ก็ได้เป็นเปรตเป็นอสุรกายก็ได้เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัมภเวสีเป็นสัตว์นรกก็ได้ เป็นพญาครุฑเป็นพญานาคเป็นคนธรรพ์เป็นเทพบุตรเป็นยักษ์เป็นมารเป็นหมดอะ เลือกเอาที่จะเป็นอะไร เนี่ยบางคนก็ชอบเป็นนางฟ้าแต่ใจยักษ์ใจมารบางคนก็ชอบเป็นเทพบุตรแต่ไร้คุณค่าไร้ศีลไร้ธรรม เนี่ยไร้คุณธรรมประจำจิตใจ มันก็ไม่ได้มีสิทธิ์จะได้เป็นเทพบุตรบางคนอยากเป็นเศรษฐีแต่ไม่เคยบริจาคไม่เคยให้ไม่เคยเสียสละแม้ที่สุดการแผ่เมตตาก็ไม่อยากจะทำ เมื่อไม่รู้จักให้แล้วใครเขาจะให้เราเมื่อไม่รู้จักให้แล้วเราจะได้ที่ไหนมา คิดง่ายๆไม่ซับซ้อน เนี่ย ขอบคุณ
ขอเชิญชวนท่านผู้มีจิตศรัทธา ร่วมสร้างพระนาคปรกเนื้อสำริดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย พระมหาพุทธพิมพ์นาคปรก ปกเกล้า ปกแผ่นดิน ในส่วนของพญานาคเก้าเศียร เพื่อวางฐานรากของการสร้างพระมหาพุทธพิมพ์นาคปรก ปกเกล้า ปกแผ่นดิน สูงขนาด 65.25 เมตร จากฐานชั้นหนึ่ง พระนาคปรกเนื้อสำริดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนี้ เมื่อแล้วเสร็จจะมีอายุนับพันปี บุญในการร่วมสร้างเพื่อสืบทอดพระศาสนานั้น ย่อมเป็นผลบุญอันยิ่งใหญ่ อานิสงส์ไม่มีประมาณ ร่วมบุญในการสร้างฐานพญานาคเก้าเศียรได้ที่ บัญชีวัดอ้อน้อย ธรรมอิสระ ธนาคารทหารไทยธนชาต สาขากำแพงแสน เลขบัญชี 345 255 1082
น้ำดื่มตราน้ำใจ น้ำใจมีให้กันเสมอ ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ วัดอ้อน้อย ธรรมอิสระ อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม โทรศัพท์ 0830391939 เครื่องดื่มสมุนไพรตราสบาย เป็นเครื่องดื่มสมุนไพรจากธรรมชาติแท้ 100% มีรสชาติดี ดื่มง่าย หวานสมุนไพร ชุ่มคอ สกัดจากสมุนไพรธรรมชาติหลากหลายชนิด ด้วยกรรมวิธีที่ทันสมัย และผ่านการขึ้นทะเบียน จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 0829959961 0830391939 สมุนไพรหอมจัง มีจำหน่ายที่มูลนิธิธรรมอิสระ บ้านเจ้าพระยา อาคารอโรคยาเภสัช และร้านเลมอนฟาร์มทุกสาขา ติดต่อสั่งซื้อผลิตภัณฑ์หอมจังได้ที่ 0952515629 ID Line หอมจังเฮอร์เบิลหรือ www.homjangherbal.com
วางแล้วจงเดินตามทางองค์พระพุทธให้ใจมีพระธรรมนำทาง